น้ำจิ้มพริก ปรับสูตรจากของแม่บ้านไอที มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ลำดับแรกนะคะนำหอมแดงมาซอยนะคะ เพื่อเตรียมที่จะเจียวหอม ไปตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็นำหอมลงมาเจียวนำพริกมาทอดให้กรอบนะคะ นำพริกที่ทอดมาโขลกให้แหลกนะคะ ก็ได้พริกป่นแล้วก็หอมเจียวที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลำดับต่อไปนะคะนำหม้อมาตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกที่เตรียมไว้ประมาณ 10 ทัพพีนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนำน้ำตาลปี๊บมาเคี่ยวนะคะ ประมาณ 125 กรัมนะคะ เติมเกลือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่หอมเจียวที่เราเจียวไว้ได้เลยค่ะ หลังจากนี้เราก็ใส่พริกได้เลยนะคะ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะนะคะ ในที่นี้เราใส่ประมาณ 2 ทัพพีค่ะ เผ็ดกำลังดี สามารถปรุงเพิ่มเติมได้นะคะ ตามรสชาติที่เราชอบเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่แป้งมันนะคะที่เตรียมไว้แล้วก็เคี่ยวต่อจนงวดแค่นี้เราก็จะได้น้ำจิ้มน้ำพริกเผานะคะ แบบข้นๆเลยค่ะ มีคนหิวนะคะ อยากกินลูกชิ้นยืนกินแล้วก็ป้อนให้เลย กินเลยค่ะ